หั่น
แม่ท้าเข้าปลากีครับ ครับครับ
มือบ่ให้ซะซูซีบิวมาใส่
เอากระโดดพร้อมเข้าแม่
เอาบักลาโดดไป
อันเด้อ
ให้คิวโดดไป ไปหุ้นไปหาพ่อหาตาหุ้น ไปเร็ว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  เร็ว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 
บ่กินติลูกบ่กินติ บ่กินก็บ่กินโอ้ยให้แม่
ไปหาตาหุ้นหาพ่อหุ้น
ล้างมือล้างมืออายล้างมือพ่อล้างมือกา
ไปเลย
ท้ายปลากีท้ายห้ามครับนี่
เออหุ้นหุ้นหางตาหุ้นไปหางพ่อหุ้น โอ้ยตกน้ำ
โอ้ย บิวมาใส่ซะซูซีบิว
ใส่สะโอ้ย
มาใส่ให้มันแล้วเขาอีวาให้เขาให้ใส่ลงเบิดกดของเขาอ่ะ
จะเข่าดาดิ
เออเจอเขาด่าเลย
จะเข้าตำรวจประกัน ดูดู ใส่เลยเด้อ
เขาซ้ำแล้วตัวเองว่าซ้ำ
ตามเขาดิ
อ่ะซ้ำซ้ำ
ต้อง
ซ้ำ ซ้ำทีหลังอ่ะ
อันหนึ่งสองสาม
เอาให้คิวมาทางกลาง ให้คิวมาทางกลางเร็ว
เอาละ โอ้ย
พอแล้วไหม กด stop เลยพอแล้ว กดตัวแดง